โหแม่ง มัน <laughs> มันซอยจุหมีอยู่อ่ะเดี๋ยวมันก็จะคงจะมาซอยจุเราแหละถ้าไม่ขออะไรมากเกินไปน่ะ ขอช่วยเด็กสักคนนึงได้ไหมล่ะโอ้ อะไรก็ขอกล่าวสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับกับทุกท่านกลับเข้ามาสู่ Minecraft ใน map เก้าสิบเก้า คืนสักอย่างหนึ่งอะมีคนแนะนำมาจาก TikTok อะนะ เออ ก็มาเริ่มกันเลย โดยหลักๆแล้วเกมนี้มันก็คือแบบเอาชีวิตรอดในป่านั่นแหละ มีรายงานเกี่ยวกับกวางยืนสองขาในป่า เออ ก็น่าจะเป็นตัวที่อยู่ในปกช่อง เอ้ยปกเนี่ย ปกแบบอะแล้วก็หาเด็กสี่คนนะนะ แล้วก็ต้องคุณมีเวลา เก้าสิบเก้า วันในการค้นหาความลับของป่า และไอเนี่ยมันเล่นไปสี่ร้อยวันอะมันหมายความว่ายังไงวะ เก้าสิบเก้า วันคืออะไรอะไม่รู้เลย มาเรามาเริ่มเลยกัน จริงๆผมเล่นไปหน่อยแล้ว เล่นไปสามวันนะ แบบว่าเข้าไป test ระบบมา แล้วก็รู้สึกว่าพอได้อยู่ ก็ใช้ได้อยู่ ก็เลยไปดีกว่า เริ่มเลยดีกว่า ขั้นแรกต้องทำอะไร ตัดไม้ก่อนไหม อันนี้ตัดได้ไหม ตัดไม่ได้หรอก หลังจากที่ไปอัพคอมมา อัพ power supply หรือว่า เอ่อ ซี พี ยู อ่ะ ผมว่ามันแรงขึ้นนิดหน่อยนะ แต่ว่าไม่ได้แบบเวอร์ขนาดนั้นนิดหน่อยอ่ะ เออ เข้าใจปะเออ อะไรเนี่ย สายไฟ โอเค น่าต้องแบบว่าอัพแคมป์ไฟให้เสร็จก่อนนะ อันนี้คืออะไร เด็กที่หายไปใช่ปะจะรอดไหมวะเนี่ย ไม่รู้เลยวะเฮ้ย นี่ไงตัดสองต้นพร้อมกันเนี่ย โหดเนี่ย น่าจะพังอ่ะ อืม ไม้มาใส่แคมป์ไฟก่อนนะ โอเค เอาล่ะ มาถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิด map ใหม่ ไม่ได้ทำคลิปนาน พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลย ให้ตายเถอะ ไม่อยากให้ปลูกไกลๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีตัวอะไรเราจะได้วิ่งเข้าแคมป์ไฟทัน ไปล่าหมาป่ากันดีกว่า เพราะว่าผมเล่นไปคืนที่หนึ่งคืนที่สองอะแล้วมันจะมีแบบว่าคนล่าสัตว์ปะ Pack Master ประมาณนั้นนะมา มาเลย น้อง น้อง มา ไม่เท่าไหร่ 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 ไม่ได้หนังด้วยนะ อยากได้เท้ากระต่ายอะ ไม่ได้ อยากได้เท้ากระต่ายจังเลย เผื่อไอ้ Pack Master มานะเราจะได้เอาเท้ากระต่ายไปแลกของ เพราะว่าพอแลกของมาแล้วชีวิตมันก็ดูแบบสะดวกสบายดีนะ กลางคืนกำลังมา แล้วไง <laughs> คืนแรกไม่มีอะไรหรอกมั้ง แบบว่าเอาจริงอะผมเล่นไม่ได้คืนที่สามมันยังไม่มีอะไรเลย แต่ต้องเลิกเล่นไปก่อน เพราะว่าจะได้เอามาอัดคลิปแบบเรียวๆไง จะได้ไปพร้อมกันนะ จะได้ไม่ต้องไปก่อน แบบว่าเดี๋ยวมันจะ spoil มากเกินไป โอ้ยให้แต่เนื้อเนี่ย อยากได้ หนัง อยากได้เท้ากระต่ายจังเลย ปุ๊บปุ๊บ ได้ไหม ไม่ได้ โอ้ชีวิต อืม พอเข้าใกล้แคมป์ไฟแล้วก็จะสว่างหน่อยนะ แล้วถ้าอันนี้หมดแล้วมันจะเป็นไง ไฟมันจะดับไหมอะ หรือต้องเติมเรื่อยๆวะ แล้ว โอ้ยเฮีย น่ากลัวสัตว์ น่ากลัวชิบหาย มันมายืนมองแล้วอ่ะ ขนลุกเลยว่ะเนี่ยตีกูปะ เดินออกมา ตีไหม ไม่ตีเหรอ <laughs> ไม่ตีเหรอ ไม่กินเหรอเอ้ย เฮียกลัว กลัว กลัวอะไรวะ ไปแล้ว <laughs> เอาจริงนะ ต่อให้มันไม่ยืนสองขา ถ้ามันตัวใหญ่ขนาดนั้นอะ <laughs> ถ้ามันตัวใหญ่ขนาดนั้นอะ เอาเหอะ มึงไม่ยืนสองขากูก็กลัว โอเค เอาเนื้อมาเผาด้วยนะ แล้วก็กิน อืม นี่ไง Pack Master มาแล้ว เท้ากระต่าย ขอเท้าหน่อย พี่น้อง ขอเท้าหน่อย ฮึบ ไม่ให้ ให้แต่เนื้อ ไม่อยากได้โว้ย ขอเท้าหน่อย ขอเท้าหน่อย อืม ไม่ได้ก็ อะไรวะเนี่ย ประตูเหรอ มีของปะ ไม่มีถ่านหิน มีเหล็ก โอเค เดี๋ยวมาเอาแล้วกัน ขอไปล่ากระตุยก่อน นี่อะไรอ่ะ หอคอยเหรอ พอดีหมาป่า อย่าเพิ่งกัดแล้วนะ ขอขึ้นบ้านก่อน มีอะไรเนี่ย ไฟฉายเหรอ ทำอะไรได้อ่ะ นี่อะไรอ่ะ ถ่านหิน ไม่ได้เท้ากระต่ายวะโอ้หมาป่า โอ้ย อยา อ๋อวิ่งได้ ลืม โอ้ย อยากได้เท้ากระต่ายโว้ย ถ่านหิน เติมไฟก่อน อุ้ย ขึ้นมาเยอะอยู่นะ เนื้ออีกแล้วอ่ะ อยากได้เท้าโว้ย ขอเท้าหน่อย เออ ได้อีกที พี่ชาย ผมมาแล้ว เอาเป็นกระสอบครับ โอเค ไงต่อ โอ้ย หนังมาป่า ได้เลยพี่ เดี๋ยวกูแน่แม่เย็ด มา มาดิ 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 น้อง มาดิ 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 หยอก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  หยอกเล่น หยอกเล่น คิดก่อน ขออนุญาต เดี๋ยวกูมาใหม่ เอาค่ำคืนจะหลักจะมาแล้ว โอ้อะไรวะ หมดวันเลย <laughs> ยังไม่ทำอะไรเลย อันนั้นอะไรอ่ะ ข้างหน้าคืออะไร กล่องปะ ขอตัดไม้ก่อนแล้วกันนะ เผื่อคืนนี้จะได้แบบมีไฟ เออ แต่ว่ามีกระเป๋าใหญ่ก็ดีว่ะ อืม มืดละ ชีวิต โอ้ย ของเราแน่นขนาดนี้มันจะมีตัวอะไรมาชนะเราอะ อ๋อ อะไรเอ่ย โอ้ ที่ไหนสักที่หนึ่งในป่าลึก โหแม่ง มัน <laughs> มันซอยจุหมีอยู่อะ เดี๋ยวมันก็จะคงจะมาซอยจุเราแหละ แต่ว่ายากเลยนะ ช่วงนี้พี่โหดว่ะ เอาล่ะ โต๊ะนี้มีอะไรสร้างมึงเนี่ย มีเตียง มีกับดักกบ กับดักกบ จับกบเหรอ กับดักหมี เฮ้ย เสียงอะไรวะ น่ากลัวชิบหาย ตัดไม้ก่อนแล้วกัน อย่าเพิ่งมีใครมาจุเราด้วย เพิ่มไป น่าได้แมปเพิ่มแล้ว เดี๋ยวเราไปตามหาเด็กดีกว่า ตอนเช้าอ่ะ สงสัยไอ้นั่นอะไรวะข้างหน้า เดี๋ยวเราวิ่งไปดูหน่อยดีกว่า กล่องเหรอ เฮ้ย กระสุนปืน กระสุนปืนไรเฟิล นี้กล่องเหรอ มีอะไรปะเนี่ย โอ้ย โอ้ย กูดแอคว่ะ ขวานดี ขวานดี เอาละ ขวานดีมึงเจอกูหน่อย แม่เย็ด อืม อืม เฮ้ย แรง แรง แรงอยู่ แรงอยู่ <laughs> เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปหาเด็กกันดีกว่านะ อืม เสียเวลามามากพอละ เด็กน้อย หอยสัง อยู่ทางนู้นเหรอ ทางนู้น ทางนู้น โอเค น้องๆ หนูๆ รอพี่แป๊บ เดี๋ยวพี่ไป มีกระต่ายอยู่ในน้ำว่ะ เฮ้ย มีไม้เต็มเลย ขอแล้วกัน เฮ้ย มีบ้านว่ะ มีอะไรปะเนี่ย ไม่มีเนาะ มีดิ มีถ่านหินเฮ้ยถ่านหินเต็มเลยดอกไม้ต้องเก็บไหมไม่ต้องเก็บหรอกข้างบนมีอะไรปะเนี่ยไขว้เขวได้ตลอดเวลา เฮ้ยมีกล่องวะเฮ้ยผ้าพันแผลอุ้ยดีเลยกวางไล่ตามฉันตลอดทั้งคืนก็คือประมาณว่าแบบมีกวางตามมันอะ กวาง <laughs> กวางน้อยอะไม่น้อยหรอกก็ใหญ่อยู่เข้าใจไว้เพื่อนถ้ากูโดนตัวมันนั้นไล่กูก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกันกองเหรียญใช้ทำอะไรอะเฮ้ยนี่ไงเด็ก เจอละ มาโดนกูหน่อยโดนกูหน่อยไอหมา ไม่มีปลอกคอด้วย โดนกูหน่อย <laughs> โดนกูหน่อย โอ้ยปรุงให้สุกก่อน แม่งกินดิบไม่ได้อีก ชีวิตเรื่องมากที่ไหนขอกลับก่อน <laughs> เดี๋ยวมาใหม่จะตายแล้วนี่ โอ้มาอีกแล้ว ที่ไหนสักที่หนึ่งโอ้ยมีเด็กร้องไห้ว่ะโอ้ยนางสาร รอพี่แป๊บน้อง <laughs> พี่สู้พวกมันไม่ได้เลยว่ะเหมือนได้วิทยุเก่ามาเป็นโลหะเป็นแร่ได้เอาไปบดให้หมดอ่ะ <laughs> เอาไปบดให้หมดอ่ะ ที่ใช้อัปเกรดโต๊ะคราฟหน่อยเพราะว่าอันเนี้ยยังไม่มีอะไรเลยยังไม่มีเตียงไม่มีเฮ้ยแผนที่ก็น่าสนใจแฮะแต่ไม่เป็นไรเอาก่อนก็ได้ เอาล่ะต่อไปใช้สิบห้าเฮ้ยมีฟาร์มด้วยฟาร์มแครอทเหรอมีแบบว่าแครอทโตอัตโนมัติทุกๆสองวันก็ดีนะ <laughs> มีบางสิ่งบางอย่างกำลังเข้าใกล้แคมป์ไฟคุณในคืนนี้อ๋อมันจะมีพวกจะมีพวกแบบว่าชนเผ่าซูลูมาใกล้เราใช่ไหมแล้วทำไง <laughs> แล้วมึงออกมาอย่างนี้สู้ยังไงนี่ไอ้หนูมาดิเขี้ยวดิมายศโอ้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 เจ็บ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  เดี๋ยวพี่มาแป๊บนึงพี่เติมพลังก่อนเดี๋ยวพี่ไป พี่ไปใหม่มามาทีละตัวทีละตัวได้อยู่ได้อยู่ อืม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  เท่าไหร่หรอก ตายแล้ว <laughs> ทีละตัวได้อยู่ มาพร้อมกันไม่ไหวว่ะอันนี้เรามาปลูกใกล้ๆกันนะจะได้ตัดทีเดียวเยอะๆเอาล่ะมันเหลือตั้งสามตัวไอหมาเวนคุณถูกโจมตีในคืนนี้กรุณากลับไปที่ไฟของคุณกลับไปทำไมอ่ะแล้วถ้ากูไม่กลับไปอ่ะ โดนอะไรวะ ตัวอะไรอ่ะไหนวะได้ยินเสียงกลองไหมทุกคนกลุ่มลึกลับกำลังมุ่งหน้าไปที่แคมป์ไฟของคุณ โอ้มาแล้ววะ กูจะสู้มันยังไงวะ <laughs> เอาแบบว่าความเป็นจริงเลยจากใจอ่ะคนรักงูสิงอ่ะไหนอ่ะโอ้ยเหี้ยมาแล้วว่ะ ยังไงไฟฉายส่องแม่งเลย น่ายังไง ไอ้หนู เฮ้ยเหี้ย <laughs> โอ้โอ้โหโอ้ กูสู้ยังไงวะถามจริงเหอะตีกูเจ็บขนาดนี้ โอ้ โอ้เจ็บว่ะ เจ็บว่ะ สู้ยังไงวะ วนไปก่อน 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 กูเผาด้วย เผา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  เผาเผาเนื้อเผาเนื้อ กิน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 หน่อย <laughs> มาดิเฮียโอ้ย <laughs> เจ็บโว้ย คืนสี่กูจะตายอยู่แล้วอย่าพึ่งน้องพี่ขอช่วยเด็กสักคนหนึ่งนะปะล่ะ <laughs> ถ้าไม่ขออะไรมากเกินไปน่ะขอช่วยเด็กสักคนหนึ่งนะปะล่ะ โอ้ยจะสู้มึงยังไงวะนี่ขนาดมึงมากันสองคนนะยังสู้ไม่ได้เลย เฮีย โอ้ เจ็บว่ะพันแผลหน่อยแล้วกันนะโอ้โหโดนกูแม่เย็ดอืมเอามาดิเชี่ย กลัวมากมั้งมึงอ่ะมาละมันทิ้งอะไรไว้ผู้ศรัทธาเอาทำอะไรได้อะเอาไปใส่กองไฟ <laughs> เผาได้วะเนียนยมณีทำอะไรได้เนี่ยไม่สามารถเพิ่มไฟลงไปได้มันเปียกเกินไป มันเปียกเกินไป โอ้ my god แล้วผมต้องทำไงอะพี่ในนี้มีอะไรเนี่ยมีเหรียญมีเหล็กบ้านนี้มีกล่องไหมอยากได้ปืนอะสู้ยิงแม่งให้ตาย <laughs> โอ้ยกระสอบดีว่ะได้แล้วนี่ ผมได้แล้วพี่ ขอชุดเกราะได้หรือไม่ขอปืนก็ได้ จากใจอ่ะ เข้าใจปะอัปเกรดเป็นเรดาร์หม้อปรุงข้าวทำอาหารได้ดีกว่าสายไฟดึงดูดสายฟ้าทำให้ปลอดภัยเออมันจะมีสายฟ้ามาผ่ากูด้วยเหรอไอ้หนูไดโนเสาร์น่ะ ฉันมาแล้ว โอ้ยโอ้ยเลือดมันเท่าเดิมว่ะ ได้อยู่มาดิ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  มาดิมาดิมาดิให้คนละคำโอ้โหตัวนี้แม่งเลือดเต็มเลยวะ โอ้ย อ๋อเรียบร้อยได้กุญแจว่ะ โคตรสว่างอะแต่กูจะตายเนี่ยยังมีอะไรนะข้างล่างอะมีอะไรปะ อย่ามีอะไรนะไอ้หนูพี่มาแล้ว เฮ้ย ใส่ถุง กด E ใส่ถุง โอเคมึงใส่ถุงอยู่อย่างนี้ก็ได้นะ <laughs> ก็ดูปลอดภัยกว่าอยู่ข้างนอกเยอะเลยว่ะน้องอยู่อย่างนี้แหละจริงนะเดี๋ยวพี่เอาอาหารมาส่งก็ได้อย่าไปอยู่กับพี่โอ้ยปืนว่ะเฮียโดนกูแน่แม่เย็ด <laughs> โดนกูแน่กลับมาแล้วครับ พี่ชาย เฮ้ยไอเด็กปี้หรือเปล่า เฮ้ย เชี่ยแม่งน้องแม่งสร้างบ้านวะน้องตามไปเด้อมีอะไรก็ช่วยพี่สู้ด้วยนะ เปิดก่อนได้เปรียบเว้ยเปิดก่อนได้เปรียบเว้ย อืม โหพันแผลแล้วก็ใช้ได้อยู่แหละ น้ำมันอะไรนี่ อุ้ยเชื้อเพลิงว่ะเชื้อเพลิงสามเลยนี่ครับโทษที มันจะมีกวางมาแดกหรอปะถ้าเราแบบว่าไม่ไป อุ้ยอุ้ยได้ยินเสียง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  อย่านะอย่านะ อย่านะ โอ้ยอย่าน่ากลัวใช่ไหม น่ากลัวชิบหายเลย อุ้ย เกือบโดนแดกแล้ว <coughs> เสียวตูดเลยครับพี่น้อง แล้วทำอะไรเนี่ยใช้ทำอะไรวะ โอ้ย บดได้เหรอ อ๋อ อ๋อ เอาไว้เป็นส่วนหนึ่งของการคราฟไง เอาไม้อะใส่กล่องคราฟไปดีกว่า เดี๋ยวเราไปหาเชื้อเพลิงอย่างอื่นเอาพวกถ่านพวกอะไรเงี้ย อืม น่าจะดีนะ ไม่มีเตียงยักษ์ มีกล่องกระสุน ซื้อกระสุนด้วยเศษเหล็กเฮ้ย ต่อไปเราจะสามารถซื้อกระสุนด้วยเศษเหล็กได้ ก็คือเอาเศษเหล็กเข้าไปทำเป็นกระสุน นี่ก็ดีนะ ใช้เพื่อหาเศษเหล็ก โอ้ย มีอะไรไปเต็มเลยเนี่ย ออกไปจากฐานได้เร็วขึ้น มีพัดลมอ่ะ พัดลมเก่า เหล็กเอาหมดอ่ะ ขึ้นชื่อว่าเหล็ก พี่เอาหมด ไม่กระสุนไรเฟิล โอ้ยเหี้ย <laughs> มันตาแดงกันวะ โอ้ โอ้ยกลางคืนกำลังจะมา เอ้ยเจอแบบว่าแคมป์โจรว่ะ แต่ว่ากลางคืนกำลังจะมานะ ขออนุญาตกลับบ้านก่อนเลยกันนะ โอ้ย ไอ้นี่มาแล้ววะสวัสดีพี่ พี่ชายอยากได้หนังมาป่ะ ไม่ล่าเองวะ ตัวเครื่องหนัง ปืนไรเฟิล มีแล้ว เอานี่มาแล้วกัน ชุดเกราะ ขอบคุณครับ เอาล่ะ เท่านี้เราก็ถึกขึ้นหน่อย หมาป่าอัลฟา ไอตัวแดงๆนั่นเลย แน่เลย ขออนุญาตคาบอันนี้มาก่อน โอ้ โอ้ย เกือบตาย อ๋อ มันช็อตเราไม่ตาย มันแค่แบบว่าจะเฉียดไปนะ อันนี้ทำอะไรได้อะ สร้างเชื้อเพลิง ต้องใช้อะไรอะ เนื้อสัตว์อะ สเต็ก โอ้ย อ๋อ อ๋อ อันนี้เหรอ โอ้ เดี๋ยวตายจริงแล้ว อ๋อ มันคือการเอาเนื้อสัตว์มานี่ได้ โอ้โห ดีเลยอย่างงี้ โอเค นี่ก็ไปให้หมดเลย ใส่ให้หมดอะ ไป ลุย <laughs> ได้เป็นขี้เต็มเลย โอ้ เท่านี้ก็เหลือแล้วว่ะ โอ้ย กลุ่มลึกลับกำลังมุ่งหน้าเข้าไปสู่แคมป์คุณ มันมีหน้าไม้ด้วยว่ะ เฮียโคตรเท่ มาเลย โอ้ย ไอ้กวาง ไอ้กวาง เฮ้ย โอ้ย โอ้ย หัวจอหัวเจอหัวจอ โอ้ ว้า <laughs> ไล่กวางไปก่อน เราจะได้เดินออกจากนี้ไปได้นะ ไป อันนี้ก็ไป ไอ้กวาง โอ้ อืม นี่ ไม่โดนพี่หรอก <laughs> มามายิงยิงยิงนี่ สับ สับไป <laughs> ไม่โดนเว้ย <laughs> ไม่โดนเว้ย ไม่โดนเว้ย สับ สับ นี่กี้ยอยอไม่ชี้มันเลยไม่ชอบ <laughs> พี่มันของจริงว่ะเอ้ยยิงปุ๊บจับตายเรียบร้อยเหลือพวกมึงโอ้ ชิบหายยาดย่างเต็ก ย่างเต็กก่อนเติมพลัง ย่างเต็กเติมพลังกิน โอเคเฮ้ยเช้านะเว้ย <laughs> ไปได้แล้วมั้งมันจะทำให้รถเหรออืมใส่สับโอ้เฮียโอ้ช่อเจ็บเว้ยย่างเต็กย่างเต็กเติมพลัง <laughs> อันนี้เอาผู้นำมึงเผาด้วย <laughs> กลัวผู้นำมึงเผาด้วยโอ้ยจะตายแล้วฟานแผลด่วนๆ เติมพลังแล้ว มามามาแม่งเอาเป็นเชื้อเพลิง <laughs> เอาเป็นเชื้อเพลิงไม่ได้อีกโอ้ยงั้นต้องเผาไปนี้ มา มาไอ้น้องพี่ใช้ลูกกรงนี่แหละ ฟันไม่ถึงหรอโอ้ยเสียดายว่ะ ไม่มี โอ้เฮียเจ็บ <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยกลางคืนมาแล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อย่าเพิ่งมานะไอ้กวาง แล้วเราจะฆ่ามันได้ไหมครับกวางนี่โอ้ยโห โห เชื่อไหม อืมนี่ แลกกันดิแลกกันไป แลกกันดิไอ้น้องโอ้เชี่ยกับตายสัส <laughs> โอ้ยเจ็บวะ ยิงมันได้ปะ ผมยิงหัวมันได้ไหมระยะนี้ ยิงได้ปะโอ้ยรีกระสุนอีก อืม อืม เรียบร้อยสีสี มารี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 กระสุนรีกระสุน อย่าอยู่นิ่ง มาพี่หลบพี่หลบสเต็ปอืมไม่เท่าไหร่ โอ้ เจอขวานดีกู อืมอืมมันดิ ไอ้สัส <laughs> ไม่เท่าไหร่น้องแค่เก็บกันเก็บผู้ศรัทธากันโอ้ยไมโครเวฟหนัก ได้เยอะอยู่นะเนี่ย โอ้โห เกือบตายตั้งแคมป์ไฟเกือบจะดับโอ้ชิบหายแคมป์ไฟจะดับแล้ว อย่าเพิ่งดับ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  แคมป์ไฟดับแล้วคุณจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไปเหรอ กลางคืนยังเพิ่งมานะ ขออนุญาตเติมแคมป์ไฟก่อน คือกำลังจะมาแล้ว โอเค เอาผู้ศรัทธาไป เอาไป เอาไปกินเผาก่อนเผาก่อนเผาก่อนอย่าพึ่ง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 ดับอย่าพึ่งดับแล้วทำไงเนี่ย มันจะดับแล้วอ่ะโอ้ โอ้ย โอ้ย ดีนะเช้าก่อนอะ โอ้แม่งตาแดงมาเลย เอาล่ะก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยในที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บๆมาเจอกันใหม่